นี่ยายมาย เมื่อเช้าฉันเห็นแกออกไปข้างนอกนะแกไปทำอะไร
อ๋อ เมื่อเช้านี้เหรอคะแม่ มายก็ออกไปทำเล็บมาสิคะ ครับเป็นไงคะ สวยไหมคะ
เป็นยังไงบ้าง รูปที่ฉันส่งไปให้น่ะถ้าเกิดทำอ่ะมันราคาเท่าไหร่
ดูจากลายแบบนี้ยังไงก็ต้องหลักพันแน่ๆเลยอะ อ้าวแล้วทำไมแม่ถึงไม่หลับไม่นอนเนี่ย มาดูอะไรแบบนี้ตอนกลางคืนทำไม แล้วไอ้มือนั่นมือใครแม่
แกไม่ต้องมาอยากรู้หรอกนะ หืมไม่นะไม่ ทำไมแกฟุ่มเฟือยแบบนี้วะ อืมน็อตวันนี้ต้องจ่ายค่าไฟเขาแล้วนะ
แม่ก็จ่ายไปก่อนเลยครับแล้วเท่าไหร่ล่ะครับเดี๋ยวผมโอนไปให้
ก็พันห้านะ แต่ก็ถูกกว่าค่าทำเล็บอยู่นะ
นี่แม่หมายความว่าไงคะเนี่ย
เปล่าแค่จะบอกว่าค่าไฟเดือนนี้ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
แม่ครับคืนนี้เราไปปล่อยโคมลอยกันไหมครับตกคนละหนึ่งร้อยเองครับถูกมาก
หรอ ก็ถูกดีเนาะ แต่ก็สู้ราคาทำเล็บไม่ได้
เดี๋ยวนะคะ นี่แม่พูดแบบนี้หมายความว่าแม่รู้ราคาทำเล็บด้วยอย่างนั้นเหรอคะ หรือว่าแม่กำลังจะบอกว่าราคาทำเล็บของมายเนี่ยมันแพงเกินไปคะ
เปล่าฉันไม่ได้บอกอย่างนั้นเอาเป็นว่าฉันไม่ไปแล้วกัน ฉันเก็บเงินไว้ให้แกดีกว่า
ก็ดีค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าตั๋วเพิ่มด้วย พี่น็อตคะ งั้นเราไปเที่ยวงานเทศกาลกันสองคนนะคะ ถือซะว่า เราไปเดทกัน
นี่มาย แกดูตั๋วรถไฟให้แม่หน่อยสิ แม่ว่าแม่จะเปลี่ยนจากรถไฟความเร็วสูงเป็นรถไฟธรรมดาน่ะเปลี่ยนได้ไหม
แล้วทำไมแม่ถึงอยากเปลี่ยนล่ะคะ
แกก็ดูสิ ราคาตั๋วรถไฟความเร็วสูงมันต้องสองร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเกิดเป็นรถไฟธรรมดาน่ะมันห้าสิบบาทเองนะไม้ถูกกว่ากันตั้งเยอะน่ะ แม่เองน่ะทนลำบากได้นะ แต่เล็บของแกน่ะมันจะลำบากเอา
เดี๋ยวนะคะแม่ เล็บของมายมันทำไมเหรอคะ
แม่ครับ แม่นี่เหน็บแนมเก่งจริงเลยนะครับ
แม่คะ นี่แม่ไปรู้มาจากไหนคะว่าเล็บของมายเนี่ยทำมาราคาเท่าไหร่
ฉันก็แค่เดาเอาอ่ะ
ถึงว่าช่วงนี้เนี่ยแม่เหน็บแนมมายตลอดเลย
แม่ครับเรื่องแค่นี้เอง เมื่อก่อนน่ะที่มายเขาชอบทำเล็บอะมันเป็นความชอบของเขาแต่หลังแต่งงานมาเนี้ยมายก็ทำแค่ปีละครั้งเองนะครับแม่ไม่ต้องซีเรียสหรอก ถ้าเกิดแม่ชอบจริงๆเนี่ยแม่ก็ให้มายก็พาแม่ไปทำบ้างก็ได้นะครับ
ก็ไม้มันฟุ่มเฟือยไงแม่พูดแค่นี้ไม่ได้เลยไง
งั้นแม่จะพูดอะไรแบบนี้แปลกๆบ่อยๆทำไมล่ะครับอยู่แล้วมันอึดอัดจะตาย
เฮ้ย
แม่เองก็เหมือนกันนั่นแหละเรื่องต้องใช้เงินก็มีตั้งเยอะแยะผมกับมายไม่เคยบ่นเลยสักคำมันก็ไม่แปลกหรอกนะครับที่คนอื่นจะมานินทาแม่ลับหลังอ่ะ
พอเลยค่ะพี่น็อต มายรู้ว่ามายต้องทำยังไง เอ้าแม่คะ นี่แม่ซื้ออาหารเสริมกล่องใหม่อีกแล้วเหรอคะเนี่ย ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกไม้
จริงเหรอคะแต่ว่ามายไปถามป้าข้างบ้านมาแล้วนะคะเขาก็กินอาหารเสริมเหมือนกันกับแม่เลยเขาบอกว่าราคากล่องละตั้งสามพันเลยนะคะ
ของดีมันก็แพงธรรมดาแหละไม้
อืมอย่างนี้นี่เอง ที่ผ่านมาเนี่ยมายกับพี่น็อตก็ไม่เคยว่าแม่เรื่องการใช้เงินซื้อของพวกนี้เลยสักครั้ง แต่ว่าพอมาคิดคิดดูแล้วเดือนเดือนหนึ่งแม่ใช้เงินหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นเลยนะคะ จริงๆเนี่ยเกือบเท่าราคาค่าผ่อนบ้านอยู่แล้วอะงั้นก็แสดงว่าบ้านเราก็ราคาไม่แพงเลยสิคะ
เออ น็อต แม่ขอเงินพันหนึ่งสิลูกแม่จะไปตัดผมอ่ะเดี๋ยววันหลังแม่โอนคืน
พี่น็อตคะ หมายว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรานั่งรถเมล์ไปทำงานกันดีกว่าไหมคะมายรู้สึกว่าช่วงนี้เราต้องประหยัดกันหน่อย
ได้ครับที่รักงั้นพรุ่งนี้เรานั่งรถเมล์ไปทำงานเนาะ
ดีเลยค่ะ ช่วงนี้ค่าน้ำมันแพงมากเลยนะคะถ้าเกิดเราขับรถไปทำงานค่าน้ำมันเดือนเดือนหนึ่งก็น่าจะต้องสี่ห้าพันแต่ถ้าเกิดเรานั่งรถเมล์ไปทำงานกันก็คงเดือนละสี่ห้าร้อยเท่านั้นเองอะจะได้ช่วยประหยัดแล้วก็เอาเงินไปให้ค่าทำผมของแม่ได้ไงคะ
ใช่เลย ถึงแม้ว่าอากาศข้างนอกเนี่ยจะร้อนกว่าสี่สิบองศาแต่เราก็ยังไม่แก่เนาะเราน่าจะทนร้อนได้
เนี่ย พวกแกสองคนพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ นี่รวมหัวกันเหน็บแนมฉันงั้นเหรอฮะ
เปล่านะคะแม่ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย มายเองก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนกันนะคะตั้งแต่ที่แม่บอกมายเรื่องทำเล็บ มายรู้แล้วค่ะว่ามายผิดมายก็เลยอยากจะเรียนรู้จากแม่แล้วก็มีแม่เป็นแบบอย่างไงคะ มายก็เลยจะทำตามที่แม่พูดแล้วก็แม่ทำทุกอย่างตอนนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างล่ะคะ ที่โดนโต้กลับรู้สึกดีไหมคะ
อืม เฮ้ย
มายบอกแล้วมายจัดการได้
มายนี่เก่งจริงๆเลยนะ
อยู่ร่วมบ้านอย่าให้คำพูดมาทำลายความอบอุ่น
พี่น็อต พอดีว่าป้าเขาโทรมาหาตองอะค่ะเขาบอกว่าลูกชายเขาว่าสอบติดมหาวิทยาลัยแล้วตองก็เลยกะว่าจะเอาของขวัญไปแสดงความยินดีสักหน่อย
ตองก็ไปสิ
โอเคค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนตอง ตองจะให้เขาเท่าไหร่อ่ะ
อืมจริงๆเราก็เป็นญาติกันอะตองก็เลยคิดว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะสักพันหนึ่งอะ
ตอนลูกเราครบเดือนน่ะ เขาให้มาแค่ร้อยเดียวเองนะตองจำได้ไหม ถ้าอย่างนั้นน่ะตองก็ให้กลับคืนไปแค่ร้อยเดียวก็พอแล้ว
แต่ เดี๋ยวนี้มันมีใครเขาให้แค่ร้อยเดียวกันล่ะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นญาติกันด้วยอะตองไม่อยากทำให้เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้มันทำให้ความสัมพันธ์ต้องพังนะ
พี่บอกร้อยเดียวก็ร้อยเดียวไง
ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทำหน้าดุขนาดนั้นด้วยอะคะ ร้อยเดียวก็ร้อยเดียวค่ะงั้นต้องไปก่อนนะ
ไปเถอะ ปล่อยให้ตองไปบ้านป้าฟ้าคนเดียวแย่แน่ คนอย่างตองไม่มีทางให้หลานแค่ร้อยเดียวหรอก ฮัลโหลคุณเลขา เดี๋ยวผมจะออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ
ป้าคะ สวัสดีค่ะ คือ วันนี้ตองจะมายินดีกับเปาอะค่ะที่สอบติดมหาวิทยาลัยได้แล้ว
ขอบใจจ้ะ แต่เดี๋ยวนะตอง ลูกป้าอุตส่าห์สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้น่ะ แต่ของที่ตองมาให้เนี่ย มันไม่น้อยเกินไปเหรอจ๊ะ
เออ คือตองเห็นว่าเปาน่าจะใช้สมองเยอะอะค่ะ ตองก็เลยซื้อพวกนมพวกของบำรุงร่างกายบำรุงสมองมาให้เปาอะค่ะ ส่วนของอื่นๆตองไม่ได้ซื้อมาเลยอะค่ะป้า แต่เปาก็เก่งนะคะสามารถสอบติดมหาวิทยาลัยดังๆได้ด้วยอะ วันนี้ตองเลยตั้งใจมาแสดงความยินดีกับน้องอะค่ะ นี่ค่ะป้า
เดี๋ยวก่อนนะ แค่พันเดียวเนี่ยนะตอง ตายละแกคิดว่าบ้านป้าเป็นขอทานเลยไงฮะถึงกล้าให้มาแค่พันเดียวเนี่ย
แต่ ตอนที่ลูกตองครบเดือนหนึ่งป้าก็ให้
ในเมื่อตอนนี้ตองก็เห็นว่าแต่ละคนอ่ะเขาให้หลักหมื่นกันทั้งนั้นแต่ตองให้แค่หลักพันเนี่ย ไม่อายบ้างเลยเหรอ เอ้ยน็อต
ป้าครับ นี่ครับหนึ่งร้อยที่ป้าเคยให้ส่วนหนึ่งพันเนี่ยผมขอคืนนะครับ ป้าตองเรากลับกัน
นี่ แกทำแบบเนี้ยแกหมายความว่ายังไงน็อตฮะ
ป้าครับ ถึงบ้านผมจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่เราอะรู้จักตอบแทนน้ำใจคนครับ ตอนที่ลูกผมเนี่ยครบเดือนหนึ่งป้าให้มาแค่ร้อยพอผมจะตอบแทนคืนแต่ป้ามาบอกให้เราเนี่ย ต้องให้หมื่นหนึ่งแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าครับป้า ที่ตองเรียกป้าว่าป้าเนี่ยเป็นเพราะว่าตองเขาเคารพนะครับ
ก็ตอนนั้นลูกแกเพิ่งจะได้เดือนเดียว มันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นไอ้เงินร้อยหนึ่งน่ะมันก็พอแล้วเนี่ย
คำว่าน้ำใจเนี่ยป้ารู้จักไหมครับ ในเมื่อป้าไม่เคยเห็นค่าในลูกของผมผมก็ไม่จำเป็นต้องเห็นค่าในลูกของป้าเหมือนกันนะครับ ตองเขาให้พันหนึ่งเนี่ยมันก็เยอะแล้วนะแต่ป้ากลับมาดูถูกแล้วก็เหยียดหยามเธอแบบเนี้ย
ถ้าเกิดพวกแกสองคนไม่มีปัญญาให้หลานแล้วก็ไม่ต้องให้หรอกไอ้เงินพันหนึ่งน่ะฉันไม่อยากได้ไปเลยกลับไปเลยไปฉันไม่ส่งนะ
ขอบคุณนะคะป้า ที่ป้าทำให้ตองได้มั่นใจในคำพูดของพี่น็อตวันนี้ แล้ววันนี้ตองตัดสินใจได้แล้วค่ะ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยตองว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกค่ะ งั้นตองลานะคะ
เดี๋ยวก่อนตอง ไอ้ของพวกเนี้ยป้าคงไม่รับไว้ใช่ไหมครับ งั้นผมขอคืนนะครับ ขนาดเงินหนึ่งพันป้ายังไม่รับเลย งั้นเงินหนึ่งร้อยที่ผมให้ป้าไปเมื่อกี้ผมขอคืนด้วยนะครับ
อืม
ป้าตองเรากลับกัน
ไอ้น็อตไอ้ตองไอ้ผัวเมียขี้งกเอ้ยไปเลยนะวันหลังไม่ต้องมาเหยียบบ้านฉันอีกเอ้ย
ตอง พี่ก็บอกตองแล้วไง ว่าให้ป้าไปแค่ร้อยเดียวก็พอตองก็ไม่ฟังพี่ให้ป้าไปตั้งหนึ่งพัน เห็นไหมล่ะ ป้าเขาไม่ได้เห็นค่าตองเลย ตกลงตองทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ตองไม่จำเป็นต้องไปประจบใครเลยนะ ญาติแบบนี้คบได้ก็คบคบไม่ได้ก็จบกันไป สู้เอาเงินพวกนี้ไปหาซื้ออะไรอร่อยๆกินดีกว่าไหม
ตองว่าพี่พูดถูกแล้วล่ะค่ะ แค่เราใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขก็พอแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ แต่ตองจะกลับไปทำของอร่อยๆให้พี่กินเอง ยังไงเนี่ยเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันรักกันเข้าใจกัน ตองว่าเรามีบุญนะคะที่เราได้เกิดมาเจอกันแล้วก็มาใช้ชีวิตร่วมกันนะ
ไปกลับบ้านกัน เออเดี๋ยว เชิญครับคุณแม่บ้าน
ค่ะคุณพ่อบ้านงั้นเดี๋ยวตองไปทำน้ำซุปก่อนนะคะ
ตองไม่ต้องรีบหรอกนั่งพักก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่จะช่วยหั่นผักให้เอง
หึ จริงเหรอคะที่สงสัยตองต้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายเก็บไว้ซะหน่อยแล้วเนี่ย
ทำไม จะถ่ายเอาไว้ลงโซเชียลให้โลกรู้เหรอว่าผัวช่วยเมียทำกับข้าวเนี่ย
เปล่าค่ะจะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเผื่อทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ยจะได้เอาเปิดให้ดู
ตอง พี่ขอบคุณตองมากเลยนะ ที่ตองอ่ะพยายามทำดีกับทุกคนเสมอถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยเขาจะไม่เห็นค่าตองก็ตาม
ตองต่างหากค่ะที่ต้องขอบคุณพี่อะ เพราะว่าตองมีพี่อยู่ข้างๆไงคะ ตองถึงได้เข้มแข็งขนาดเนี้ย
ต่อไปเนี้ยถ้าใครมารังแกตองอีกอ่ะ พี่จะเป็นคนปกป้องตองเองนะ
พี่รู้ไหมคะ ตองโชคดีมากเลยนะที่ตองได้แต่งงานกับพี่อะ
ลูกของเราจะได้เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นไง
ค่ะ บ้านของเราบ้านที่มีแต่ความรัก ไม่ต้องมีเงินมากมายแค่เรามีความรักเราก็ดูแลกันเข้าใจกันแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
เอาล่ะ เราไปทำกับข้าวกันดีกว่าเนาะพ่อครัวแม่ครัวพร้อมแล้ว
ค่ะเชฟน็อต
สำหรับครอบครัวสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เงินทองแต่เป็นความรักและความเข้าใจกันมากกว่า
พนักงานทำความสะอาดบริษัทของเราเนี่ย มีเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่
เงินเดือนของพนักงานทำความสะอาด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ มายก็จ่ายให้กับพนักงานตามที่คุณป๊อปเซ็นให้ในสลิปเงินเดือนทุกเดือนไงคะ
คุณแน่ใจนะครับ
อีกห้านาทีประชุมนะครับยอดขายครับผม
ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ป้าเดินยังไงเนี่ยทำไมไม่ดูตามม้าตาเรือเลยเดินชนบอสได้ยังไงแล้วเงินเยอะแยะไปเอามาจากไหน
นี่เงินครับป้า
นี่มันเป็นเงินเดือนของป้าเองค่ะเงินเดือนป้าออกวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เงินเดือนของป้าเหรอครับ แล้วทำไมป้าถึงได้เงินเดือนเยอะขนาดนี้
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพอดีหัวหน้าเขาให้มาแบบนี้ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงป้าป้าแค่เป็นพนักงานทำความสะอาดอ่ะมันไม่มีทางที่ได้เงินเดือนเยอะขนาดนี้
ถ้าอย่างนั้น ผมขอยืมเงินก้อนนี้ก่อนได้ไหมครับ ผมจะเอาไปตรวจสอบ ถ้ายังไงตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาคืนป้า
ได้ค่ะคุณป๊อปได้ค่ะนั้นนั้นนั้นเดี๋ยวป้าขอตัวไปทำงานต่อนะคะ
คุณนัท เดี๋ยวคุณนัทไปตามคุณนายมาหาผมนะ
ได้ค่ะบอส
อืม รอบนี้ถือว่าทำไม่ดีเลย
ไม่ค่ะ
เชิญครับ
คุณป๊อปเรียกมายมาต้องการอะไรหรือเปล่าคะ
ผมอยากสอบถามว่า พนักงานทำความสะอาดบริษัทของเราเนี่ย มีเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่
เงินเดือนของพนักงานทำความสะอาด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ มายก็จ่ายให้กับพนักงานตามที่คุณป๊อปเซ็นให้ในสลิปเงินเดือนทุกเดือนไงคะ
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจสิคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พนักงานทำความสะอาด เดือนละหมื่นสอง แต่เงินก้อนนี้คืออะไรครับ คุณช่วยอธิบายให้ผมฟังได้ไหม
คือ คือจริงๆแล้ว ก่อนที่มายจะจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานในเดือนนี้ มายบังเอิญเดินไปได้ยิน
แม่โอนเงินค่ารักษาไปให้พ่อแล้วนะลูก และตอนนี้พ่อดีขึ้นหรือยังลูก และหนูอ่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะ เดี๋ยวแม่ จะหาเงินไปส่งค่าเช่าบ้านและค่ารักษาพ่อให้ได้ และหนูไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยนะ บอกพ่อบอกพ่อทำตัวให้เข้มแข็งนะลูก นั้น แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ต้องไปทำงานต่อ
คุณป๊อปคะ คือป้านิดพนักงานทำความสะอาดอะค่ะเขาลำบากมากเลยจริงๆนะคะ สามีของเขาป่วยเป็นโรคที่ต้องใช้เงินรักษาเยอะมากแล้วลูกของเขาก็ยังเรียนไม่จบ ทำให้ภาระทุกอย่างตกอยู่ที่ป้านิดคนเดียวเขาลำบากจริงๆนะคะ
ผมเข้าใจเรื่องสถานะที่บ้านของเขานะครับ แต่ยังไงคุณก็ต้องอธิบายเรื่องเงินก้อนนี้
คือจริงๆแล้ว มายแอบเอาเงินเดือนบางส่วนของมาย เพิ่มให้ป้านิดเองค่ะ คือ ป้านิดเขาลำบากมากๆเลยนะคะแล้วมายเห็นมายก็เลยอยากช่วยเขาจริงๆแต่ถ้าเกิดมายไปพูดกับเขาตรงๆว่ามายจะให้เงินเขาเขาก็คงไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากมาย มายก็เลย แอบเอาเงินเพิ่มบอกว่าเป็นเงินเดือนเขาไปอะค่ะ
คุณนี่มีจิตใจเมตตาดีนะ คุณจะเพิ่มให้เขาอีกสักหน่อยไหมล่ะ เพราะยังไงเงินเดือนของคุณก็เยอะกว่าเขาตั้งห้าเท่า นี่คุณหมาย แต่การที่คุณเพิ่มเงินเดือนให้พนักงานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผมเนี่ย มันผิดคุณรู้ไหม
คุณป๊อปคะ ป้าขอโทษนะคะ ป้าป้าขอโทษแทนคุณแทนคุณไม้ด้วยค่ะ
ป้าจะขอโทษทำไมครับ ป้าไม่ได้เป็นคนผิด คุณไมค์ คุณแอบขึ้นเงินเดือนพนักงานโดยที่ไม่ได้บอกผมแบบนี้ ยังไงมันก็ผิดกฎของบริษัทของเรา ยังไงคุณก็ต้องได้รับโทษ
คุณป๊อปคุณป๊อปอยากจะลงโทษคุณไมค์นะคะป้าป้าไม่อยากได้เงินนั้นแล้ว ถ้าถ้าคุณป๊อปจะลงโทษคุณไมค์คุณคุณป๊อปลงโทษป้าแทนนะคะคุณไมค์เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยค่ะ
พวกคุณสองคนนี่เป็นคนดีกันจังเลยนะครับ มีความเมตตา ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ยังไงผมว่าการกระทำแบบเนี้ย มันก็ไม่เหมาะสมกับ
อย่าไล่ไม้ออกเลยนะคะคุณป๊อปไม้ขอร้องนะคะคือไม้ไม้ผิดจริงๆค่ะแต่แต่อย่าไล่ไม้ออกเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณป๊อปอย่าอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน พวกคุณฟังผมให้จบก่อน ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย พวกคุณทั้งสองคนเนี่ย ไม่เหมาะสมกับการทำงานในตำแหน่งนี้ แต่ผมก็ดีใจนะครับ ที่ผมมีพนักงานที่ดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้ แต่คุณไมค์ครับ ผมว่าคุณเก็บเงินของคุณไว้เถอะ ไม่ต้องเอาให้ป้าเขาหรอก
แต่คุณป๊อปคะ มายอยากให้เงินนี้กับป้าเขาจริงๆนะคะมายอยากช่วยเหลือป้าเขาแล้วอีกอย่าง มายให้เงินกับป้าเขาแล้วมายไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะป้าเขาลำบากมาก มายก็เลยอยากช่วยป้าเขาจริงๆ
ผมบอกให้คุณเก็บเงินไปไงครับ
ก็ได้ค่ะ
ปณิครับ รับเงินก้อนนี้ไปนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นประธานบริษัทเนี่ย ผมเห็นพนักงานเดือดร้อนผมก็นิ่งนอนใจไม่ได้เพราะฉะนั้นทางบริษัทจะช่วยเหลือป้าเองครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณป๊อป ขอบคุณคุณไม้ด้วยนะคะที่ที่แอบช่วยป้า
ไม่เป็นไรเลยค่ะป้ามายเต็มใจช่วย มายดีใจด้วยนะคะ
แต่คุณไม้ครับ การทำความดีเนี่ย คุณไม่ต้องแอบก็ได้นะครับ ทำมันออกมาได้เลย แต่ยังไงเนี่ย การกระทำของคุณในวันนี้มันก็ผิดจริงๆยังไงผมก็ต้องลงโทษคุณ เพราะคุณทำอะไรไม่ปรึกษาผมก่อน
ได้ค่ะคุณป๊อป มายทำผิดจริงค่ะมายยอมรับที่ทำอะไรโดยพลการ ไม่ว่าคุณป๊อปจะลงโทษอะไรมาย มายยินดียอมรับทุกอย่างค่ะ
ดีครับเพราะว่าสิ่งที่ผมจะลงโทษคุณต่อไปเนี่ย มันเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณ ตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นต่อจากวันนี้ไป คุณเปลี่ยนมาทำตำแหน่งผู้จัดการเลยนะ เพราะว่าตำแหน่งเนี้ย ผมหาคนไม่ได้จริงๆ แล้วผมก็คิดว่าคุณนั่นแหละที่เหมาะที่สุดแล้ว
จริงเหรอคะคุณป๊อปคุณ คุณป๊อปพูดจริงอย่างนั้นเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มายจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
หลังจากนี้ ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับงานหรือพนักงานคนอื่นๆคุณต้องบอกผมก่อนเข้าใจไหมครับ
ได้ค่ะ
ป้ายินดีด้วยนะคะคุณมายคนดีๆแบบคุณมายอ่ะต้องได้รับผลตอบแทนแบบเนี้ยมันเหมาะสมแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะป้า
เป็นนี่ครับ ส่วนเงินเนี้ย เอาไปช่วยเหลือครอบครัวนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณป๊อปป้าขอบคุณคุณป๊อปมากจริงๆค่ะ
ครับ